สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับแอบเล่น IG นะครับหรือว่าใช้งาน IG นะครับแต่ว่าไม่ขึ้นสถานะ on นะครับหรือว่าเราจะแอบเล่น IG แต่ไม่อยากให้เพื่อนรู้ในบาง สถานการณ์ที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะฮะอยากแค่อยากจะส่องอยากจะเล่น แต่ว่าไม่อยากติดต่อใคร ไม่อยากให้ใครทักมาหรือไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยเราสามารถปิดการ แจ้งสถานะการใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเลือกไปที่ IG นะครับ พอเราจะปิดสถานะการใช้งาน IG นะ เราต้องมาที่ IG นะครับ จากนั้นให้เลือกไปที่แถบโปรไฟล์ด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปของเรานะฮะ ด้านล่างขวามือนี่นะครับ ให้คนจิ้มไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นให้ทุกคนมองหามุมขวาด้านบนนะครับ ที่เป็นขีด3ขีดเนาะ โอเค นะครับ มาในส่วนหน้าต่างนี้นะครับ ทันเนาะคงไม่เร็วเกินไปนะครับ ให้ทุกคน เลื่อนหาการตั้งค่านะครับ จะอยู่แถวแถวล่างๆนะครับเป็นที่เป็นรูปฟันเฟืองนะฮะ โอเค พอมาหน้าต่างนี้ให้ทุกคนมองหา รูปกุญแจครับ ที่เขียนว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้ทุกคนเลือกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะฮะ มายังหน้าต่างความเป็นส่วนตัวของบัญชีแล้วนะครับ ให้ทุกคนมองหารูปคนนะครับ ที่มีเครื่องหมายถูกนะครับ หรือว่าสถานะการใช้งานนะครับ ตรงนี้ทุกคนเลือกเข้าไป นะครับ โอเค มันจะมาสู่หน้าต่างสุดท้ายก็คือแสดงสถานะการใช้งานนะฮะ ถ้าเราอยากจะให้เพื่อนรู้ว่าเราออน อยู่นะครับ หรือว่าเล่น IG อยู่เนี่ย เราก็ให้ติ๊กเปิดนะครับ เปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าเราเล่น IG ล่ะนะครับ ให้ทุกคนกด ติ๊กออกอย่างนี้ครับ การใช้ IG ของเราก็จะไม่แจ้งเตือนว่าให้เราใช้งาน IG อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรายังสามารถเล่น IG ได้ตามปกตินะ ยังสามารถใช้งาน เราจะ follow หรือ unfollow ใครก็ได้นะครับ จะสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ จากตรงนี้นะฮะ แต่ว่าคนอื่นก็จะไม่รู้นะว่าเรา on อยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ แอบเล่น IG หรือว่าปิดการ ใช้งาน สถานะนะครับ จากนั้นก็ให้เราแบกกลับแค่นี้เองครับ การเล่น IG ของเราก็จะไม่มีใครรู้นะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ